สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับ SIRI IN SWEDEN นะคะ วันนี้ช่วงสิริเข้าครัวนะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมค่ะ วันนี้สิริจะมาทำขนมปังอบกระเทียมนะคะ นี่ก็เป็นขนมปังที่สิริเตรียมไว้แล้วนะคะทุกคน ซึ่งสิริซื้อมาแล้วก็หั่นแล้วก็ผึ่งเขาไว้นะคะ ประมาณ 1 วันนะคะ ก็คือผึ่งไว้ในบ้านค่ะ ถ้าเกิดว่าบางคลิปเขาบอกให้เอาไปอบใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเอาไปอบมาแล้วสองฝั่งอะเวลาเรากดตรงกลางอะค่ะ ขนมปังมันก็ยังมีความหนึบอยู่นะคะ แสดงว่าอันนั้นน่ะยังไล่ความชื้นออกไปไม่หมด ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปทำเป็นขนมปังอบเนยอบกรอบนะคะ มันก็จะไม่กรอบ มันก็จะทำให้ขนมปังเพื่อนๆอะทำออกมาแล้วมันเหนียวนะคะ
นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมปังเนยกระเทียมอบกรอบนะคะทุกคน ก็อัตราส่วนก็จะอยู่ในคลิปเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็นำเนยแข็งแล้วก็น้ำตาลนะคะ มาตีให้เข้ากันนะคะ ให้ผสมให้เข้ากัน แนะนำว่าเป็นเนยในอุณหภูมิห้องมันจะตีง่ายกว่านะคะทุกคน หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยพาสลีย์สับนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกอันนี้เป็นเนยที่แบบว่าเพิ่งจะเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็เอามาทำนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหนืดเหนียวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ มันก็จะค่อนข้างที่จะคนเข้ากันยากนิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนสิริก็จะเอามาปาดที่ขนมปังนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาตามใจชอบเลยนะคะ <laughs> ชอบมากชอบน้อยเราก็ปาดปาดไปนะคะทุกคน ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะวอร์มเตาไว้ค่ะ อยู่ที่ 150 องศา เปิดไฟบนล่างไว้นะคะทุกคน พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาขนมปังของเราเข้าไปอบได้เลยค่ะเพื่อนๆ ระยะเวลาในการรออบนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เราก็ค่อยๆจับสังเกตนะคะว่าขนมปังของเราใกล้จะได้ที่หรือยังนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ในคลิปสิริใช้เป็นกระเทียมสับใช่ไหมคะ พอมันอบมาแล้วค่อนข้างที่จะเห็นหน้ากระเทียมแบบชัดเจนมาก เพราะว่าสิริสับไม่ค่อยละเอียด ถ้าเพื่อนๆจะสับก็แนะนำให้สับให้มันละเอียดสุดๆเลยนะคะ แต่ถ้าสับไม่ละเอียดสิริแนะนำว่าให้นำไปโขลกหรือนำไปตำจะดีกว่านะคะทุกคน มันก็จะได้ดูแบบเนียนเข้ากับหน้าขนมของเรานะคะ หลังจากที่อบได้ที่แล้วนะคะทุกคนเราก็จะนำขนมปังของเรานะคะ มาวางไว้บนตะแกรงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเย็นตัวขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็สามารถใส่กล่องเก็บไว้รับประทานกับชากาแฟนะคะ หรือว่าทานเล่นก็เพลินมากๆค่ะ จะบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบขนมปังอบกระเทียมก็อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำกันได้นะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ